ครับวันนี้ตลาด affiliate ที่เราจะเข้าไปดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพคือ Market health ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับอย่าลืมช่วยกันกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติดตามนะครับพี่น้องจะได้รับฟังรับชมข่าวสารนะครับ ได้อย่างทันเวลาครับ ครับตอนนี้เราอยู่หน้า Market health นะครับพี่น้องจะได้เห็นรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องสินค้า เกี่ยวกับสุขภาพและความงามนะครับ ว่าเราจะเข้าไปทำตลาด affiliate ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายขั้นตอนเบื้องต้นเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่กำลังจะเข้าไปนะครับ ว่าเข้าไปทำยังไงตลาดมีหลากหลายมากๆนะครับ เข้ามาที่หน้า Market health นะครับ แล้วก็เราไปสมัคร Sign in นะครับ ก็จะเข้าเป็น member กับเขานะครับ ในการที่จะเข้าไปโปรโมทสินค้าบริการต่างๆ เกี่ยวกับเรื่อง สุขภาพและความงามนะครับ เชื่อมต่ออยู่หลายประเทศมากๆนะครับ แล้วก็คอมมิชชั่นค่อนข้างสูงด้วยนะครับ ผมจะให้ดูรายละเอียดเกี่ยวกับการoffer product นะครับ ว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างพี่น้องเข้ามาที่หน้า ตัว offer นะครับ ก็จะดู all offer ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าประเทศต่างๆนะครับ เข้ามาจอยนะครับในการที่จะเอา Product นะครับ สินค้าเข้ามารวมศูนย์กันตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะกระจายสินค้าออกไปนะครับ ผ่านระบบ Affiliate Marketing ผมให้เห็นภาพตัวนี้นะครับ Ultra White นะครับ ก็จะมีสินค้ารายละเอียดนะครับออกมานะครับ เขาจะให้เปอร์เซ็นต์เราที่ 50% เห็นไหมครับ ตรงนี้ 50% ในการที่หากมีผู้ที่ซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ Product ตัวนี้แล้วก็จ่ายผ่านเข้ามาที่แพลตฟอร์มตัว Market health เนี่ยนะครับ แล้วแพลตฟอร์มของ Market health นะครับจะเชื่อมต่อกับ Payoneer นะครับ ซึ่งขั้นตอนนั้นครับไม่ยากในการที่จะเชื่อมต่อ Payoneer แล้วก็เชื่อมต่อกับแบงก์ไทย อีก step หนึ่งนะครับ ในส่วนของราคาของ Product ก็จะอยู่ที่ 45 US ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวเรามา preview รายละเอียดนะครับของ Product กันนะครับว่า Product ตัวนี้นะครับทำอะไรนะครับ ก็จะเห็นว่าในรายละเอียดนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำให้ ฟันนะครับของ ผู้ที่ใช้นะครับขาวขึ้นเห็นไหมครับ ก็จะเป็นตัว Product ที่จะใช้งานและทำให้ มี ความขาวมากยิ่งขึ้นของฟันนะครับในเวลายิ้มหรือว่าจะ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสีของฟันอยู่นะครับ ก็เราสามารถที่จะเข้าไปโปรโมตตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องเข้าไปดูรายละเอียดใน dashboard นะครับจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็คือ dashboard หลักนะครับ ที่เราจะโปรโมทหลังจากพี่น้อง สมัครเป็นสมาชิกของ Market health แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปโปรโมทสินค้าได้ทั้งหมดเลยนะครับ ลองมาดูรายละเอียดเกี่ยวกับ all offer นะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดของ Product อยู่หลากหลายนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น list นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เขาให้เรานะครับ แล้วก็รายละเอียดของ Product นะครับ ว่าเป็น Product เกี่ยวกับประเภทอะไรบ้างนะครับ ผมลองตัวนี้นะครับ Buy Health UK Store นะครับ แล้วก็เข้าไปที่รายละเอียดของ Product ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าเรามี affiliate link เห็นไหมครับ ด้านบนเนี่ยด้านซ้ายมือนะครับ affiliate link ตัวนี้สามารถที่จะ นำไปทำตัวระบบ sale funnel นะครับ ในการที่จะเชื่อมต่อแล้วก็ให้ ลูกค้านะครับเข้ามาดูผลลัพธ์ของ Product หลังจากนั้นนะครับหากลูกค้าเห็นผลลัพธ์ของ Product แล้วนะครับ เราก็ค่อยๆ ให้ความรู้ต่อเนื่องไปนะครับ เพื่อที่จะ ปิดการขาย โดยผ่านลิงก์ตัวนี้นะครับหาก ลูกค้านะครับคลิกผ่านลิงก์ตัวนี้นะครับพี่น้องก็จะได้ คอมมิชชั่น 50%ทันทีจาก Product ตัวนั้นนะครับ เข้ามาอยู่ที่ไหนครับ ก็คือ Market ตัว Health Market Health เนี่ยนะครับ หลังจากนั้น Market Health ก็จะส่งเงินให้พี่น้องผ่าน Payoneer นะครับ เรามาดูรายละเอียด ตัว Preview นะครับ ดูหน้า Landing Page นะครับว่า Store ตัวนี้นะครับของอังกฤษนะครับ จะมีสินค้าอะไรบ้าง พี่น้องจะเห็นสินค้าหลากหลายเลยนะครับหลาย cat เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของสินค้าเกี่ยวกับ ความงามนะครับ แล้วก็สุขภาพต่างๆ cat ต่างๆ ก็มีทั้ง ของผู้ชายนะครับ แล้วก็รายละเอียดของเกี่ยวกับ ลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณต่างๆนะครับ มีหมดเลย ตรงส่วนนี้นะครับพี่น้องก็สามารถที่เลือกสินค้าบริการที่พี่น้อง ชอบนะครับ แล้วก็ถนัด ในการที่จะสื่อสารออกไปนะครับ วิธีการที่ดีที่สุดนะครับ หากมีสินค้าประเภทอย่างนี้นะครับ พี่น้องนำคอนเทนต์ของซัพพลายเออร์นะครับเดี๋ยวผมจะคลิกรายละเอียดเข้าไปสินค้าสักหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้นะครับจะเป็นครีมที่บอกรายละเอียดนะครับ มี detail content อยู่ในนั้นนะครับ เราก็นำรายละเอียด ต่างๆ ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับ เข้าไป edit ในตัว Sales Funnel ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ lead นำมาสู่การปิดการขาย แล้วก็ส่งกลับไปไหนครับ ส่งกลับมาที่ Supplier หรือ Vendor เจ้านี้นะครับ ในการที่จะปิดอีกครั้งหนึ่ง การส่งต่างๆ จะเป็นหน้าที่ของ Vendor เจ้านี้นะครับ ภารกิจของเราจะจบแค่ลูกค้า เข้าไปที่ Vendor รายนั้น หลังจากนั้นนะครับ หากมีการตัดบัตรเครดิต หรือว่า มีการซื้อสินค้าเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะรับคอมมิชชั่นทันทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ select package นะครับ ว่าหากเกิดการ ซื้อสินค้านะครับ ก็จะเห็น ตัว หน้าเพจนะครับในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของราคานะครับต่อชิ้นนะครับแล้วก็เขาก็มีโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับว่าฟรีอะไรบ้างนะครับในราคาแต่ละราคา หากซื้อ1ชิ้นนะครับก็ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็จะแสดงผลออกมานะครับผมลองทดลอง คลิกไปที่1ชุดนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของ ราคาที่แสดงออกมา แล้วก็ส่งรายละเอียดมาที่ตัว ข้อมูลนะครับให้กรอก ว่า เท่าไหร่ยังไงตรงนี้มี free shipping นะครับ free shipping นะครับถ้าเราเลือกก็จะ ข้อมูลก็จะเก็บไว้นะครับในนั้นแล้วก็บอกราคารายละเอียดทั้งหมดนะครับหลังจากที่ลูกค้าสั่งซื้อแล้วนะครับแล้วก็ ตัดบัตรเครดิตหรือว่าโอนเงินเรียบร้อยนะครับ คอมมิชชั่นนะครับจะวิ่งเข้าวิ่งน้องทันทีนะครับเราย้อนกลับไปดูที่หน้าหลักนะครับตรงนี้ก็จะมี dashboard รายละเอียดของเรานะครับแล้วก็จะแสดงผลออกมาที่นี่นะครับว่า เราได้คอมมิชชั่นมากน้อยแล้วขนาดไหนยังไงนะครับวิธีการดีที่สุดนะครับในการที่จะโปรโมท Product สินค้าประเภทอย่างนี้นะครับก็คือการที่เราศึกษาคอนเทนต์นิดนึงว่า vendor อะไรนั้นเตรียมข้อมูลอะไรไว้ให้เราบ้างนะครับ หากพี่น้อง set up ตัวระบบ sale funnel นะครับได้ถูกต้องนะครับจะสามารถดึง traffic เข้ามาได้เยอะมากๆแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงมากในการที่จะปิดการขายนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปผลิตครีมเองแล้วนะครับแล้วก็ไปจ้างโรงงานไปสร้างแบรนด์ต่างๆไม่ทันแล้วนะครับสิ่งที่ เราสามารถที่จะเข้าไปจับเงินได้เลยก็คือเข้าไป bridge เชื่อมต่อกับสินค้าที่มีอยู่ทั่วโลกเลยครับเพราะ ทุกอย่างนะครับมีหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นครีมประเภทไหนยังไงนะครับสินค้าต่างๆมีรองรับอยู่หมดแล้วนะครับพี่น้องไม่จำเป็นต้องไปเริ่มจากศูนย์ใหม่นะครับแล้วก็เราหากมีองค์ความรู้ตรงนั้นรักชอบตรงนั้นอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างเป็น ช่อง YouTube นะครับขึ้นมาในลักษณะสไตล์ของพี่น้องเองถามว่าเอาแล้วสินค้ามันเป็นของต่างประเทศเป็นภาษาอังกฤษนะครับเราเป็นคนไทยอาจจะไม่ถนัดภาษาอังกฤษ วิธีการแก้ไม่ยากเลยครับไม่ยากเลยครับตรงจุดนี้นะครับให้พี่น้องมีความตั้งใจนิดนึงนะครับแล้วก็จะฝ่าด่านตรงนี้ไปได้นะครับ คอนเทนต์ต่างๆมันอยู่ในรูปแบบของภาษาอังกฤษนะครับเราก็นำคอนเทนต์นั้นเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของวิดีโอภาพหรือ ตัวอักษรต่างๆนะครับเขามีเตรียมไว้แล้วเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ edit ให้อยู่ในลักษณะสไตล์ของเรานะครับหรือสามารถที่จะเข้าไปใน Fiverr นะครับไปจ้างฟรีแลนซ์นะครับในการที่จะทำแอนิเมชันหรือคลิปวิดีโอบางอย่างนะครับขึ้นมาสำหรับ Product ตัวนั้น แล้วก็ drive traffic เข้ามา ในการที่ drive traffic เข้ามาในช่อง YouTube พี่น้องก็เข้าไป search ใน YouTube นะครับดูว่า Product ตัวนั้นนะครับใน cat นั้นนะครับ มีใครบ้างนะครับ vendor รายไหนบ้างที่ขึ้น top rank เมื่อขึ้น top rank ในกลุ่มนั้นนะครับ ให้พี่น้องเข้าไป ดูรายละเอียดของคอนเทนต์เขานะครับ แล้วก็ edit รายละเอียดนะครับ ในรูปแบบของเรา นี่คือง่ายที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปเรียนคอนเทนต์มาจนตั้งแต่ศูนย์ไม่ทันกินแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องดูว่าผลลัพธ์อะไรล่ะ ที่ มันขึ้นอันดับต้นๆ คนดูเป็นหลักล้านนะครับ ในกลุ่มนั้นใน sector นั้นไม่ว่าจะลดน้ำหนัก หรือผลิตภัณฑ์ทำให้ผิวขาวหรือฟันขาวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไปดูว่าเขาทำยังไง แล้วก็นำตัวคอนเทนต์นั้นเนี่ยนะครับ เข้ามาปรับประยุกต์ ให้เหมาะสมกับตัว Product ของเรา ในลักษณะของเรา รูปลักษณ์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ดึง traffic ฟรีๆนะครับ เบื้องต้นนะครับจาก YouTube เข้ามานะครับ แล้วก็เข้าสู่ sale funnel กระบวนการ sale funnel สำคัญมากนะครับ ในการที่โยนไปโดยตรงนะครับ มันจะ ไม่สามารถที่จะปิดการขายได้ ใน ช็อตแรก ๆนะครับ ดังนั้นกระบวนการ sale funnel เป็นกระบวนการที่สร้าง การรับรู้ให้ลูกค้าใน step ที่สูงมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความรู้มากยิ่งขึ้นทำให้ลูกค้ามั่นใจในการซื้อ Product สินค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ สินค้า Product มีอยู่มากมายนะครับพี่น้องสามารถเข้าไปเลือกนะครับ เข้าไปช้อปปิ้งนะครับ ได้เยอะแยะมากมายนะครับ เราจำเป็นต้องเปิดตัวเองสู่โลกกว้างนะครับ แล้วก็ นำ ตัวเองเข้าไป ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ ระดับโลกเขาใช้กัน แล้วก็เม็ดเงินนะครับ จะวิ่งเข้าพี่น้องนะครับ มากกว่าในอดีตที่เคยเป็น หากเราอยู่เฉพาะใน local ตลาด local นะครับ มันก็จะได้แค่ระดับหนึ่งนะครับ หากพี่น้องก้าวออกไปในตลาดโลกได้นะครับ มันจะเป็นโลกกว้างมาก มันคือมหาสมุทรนะครับ แล้วก็พี่น้องสามารถที่จะจับปลาได้หลากหลายมากๆ และศักยภาพพี่น้องก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ พี่น้องสามารถที่จะฝึกได้ทุกคนนะครับ เพียงเรามีความตั้งใจนะครับ มุ่งมั่นเราก็สามารถที่จะทำได้ทุกคนครับ และวันนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับเรื่องMarket health นะครับ และ คนที่จะเข้าไปทำเกี่ยวสินค้าสุขภาพเรื่อง beauty นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ set up ตัวระบบ Funnel รู้วิธีการกลไกของระบบ sale funnel ทำยังไงนะครับ เรามี หากพี่น้องต้องการที่จะโฟกัสเข้าไปลงมือทำนะครับ เข้ามาที่ตัว line@ pitakai AI พิมพ์ IM นะครับก็สามารถที่จะ set up ระบบกันได้เลยนะครับหรือเข้าไปอบรม 4 วันนะครับเราก็จะมีคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับก็จะเข้าไปศึกษารายละเอียดว่า set up กันยังไงตัวระบบ sale funnel สำคัญมากนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อกับสินค้าอื่นๆนะครับ ได้ทุก Line Cat Product เลยครับ และตรงนี้นะครับพี่น้องจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือพื้นฐานในการที่จะเข้าไปจับเม็ดเงินในระบบออนไลน์นะครับหากเรามีพื้นฐานมีเครื่องมือเข้าไปในจับเม็ดเงินในระบบออนไลน์แล้วนะครับเราจะมีศักยภาพสูงกว่าผู้อื่นและก็สามารถที่จะทำเงินได้ มากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับและนี่ก็คือตัวตลาด affiliate นะครับเดี๋ยวผมจะ มีตัวตลาดอื่นๆอีกนะครับอธิบายต่อเนื่องนะครับให้พี่น้องได้เห็นภาพว่ายังมีตลาดอื่นอีกที่ไหนบ้างนะครับที่มีศักยภาพสูงแล้วก็มือใหม่นะครับสามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ แล้วก็ทำเงินในตลาดนั้นได้ครับวันนี้ผมพิทักษ์ AI หรือโค้ชต้นนะครับต้องขอกลับลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความสุขและก็เม็ดเงินวิ่งเข้ามาจากหลายเส้นทางนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ